ถวายพระ
ถวาย
ถวายพระถวายพระ
การพระอาจารย์อีกครั้งนะคะ ตรงที่นี้ค่ะ รู้สึกเป็น จะใช้คำว่าอะไร โยมไม่ค่อยสัมผัสการเรียนมาเท่าไหร่ คือ โยมรู้สึกว่าเป็น ก็คืออย่างยิ่ง ที่พระอาจารย์ รับนิมนต์มาความจริงแล้วรู้ความจริงแล้วโยมคิดว่าท่านจะไม่รับเพราะว่า มีคนหลายคนบอกว่านิมนต์ ท่านยากนิดหน่อยแล้วก็โยมก็เลยคิดว่าคุณเดชเราถูกฟังด้วยกันนั่นเอง ไปนิมนต์ท่านให้ทีอาจารย์เดชไปนิมนต์ท่านให้ที การที่ท่านรับมาเนี่ยโยมรู้สึกสำนึกใช้คำว่าสำนึกในพระคุณเป็นอย่างยิ่งด้วยเหตุว่ามันอยู่ในพรรษาแล้วในพรรษาเนี่ยพระหลายรูปก็ไม่รับนิมนต์เพราะท่านปลีกวิเวก แล้วประการที่สองก็คือว่าสุขภาพท่านไม่ดีท่านก็บอกทุกครั้งที่โยมฟังท่านจาก YouTube นะคะ ฟัง ก่อนนอนทุกคืนวางไว้ที่หัวนอนเลยแล้วก็นอนฟังไปแล้วก็ฟังหลาย หลายเรื่องมากแล้วก็ความจริงก็หลายพระอาจารย์ไม่ใช่เฉพาะพระอาจารย์อย่างเดียวหลายพระอาจารย์แล้วก็หลายพระอาจารย์ท่านก็ โยมจะฟังโดยเฉพาะยิ่งบทหนึ่งที่ว่าเส้นทางสู่ความตาย เพราะว่าด้วยวัยของโยมมาถึงแล้ว ก็จะฟังตรงนี้ไว้เยอะ พระอาจารย์ยังบอกเลยว่าหลายคนไม่อยากฟังเพราะรู้สึกว่ามันไม่ เป็นมงคลอะไรประมาณนั้นแต่ความจริงแล้วนั่นคือเส้นทางที่สุดของที่สุดแล้วเราก็ต้องไปตรงนั้นด้วยกันทั้งนั้นโยมก็ พยายามฟังแล้วไม่รู้ว่าเตรียมได้สักแค่ไหนแต่ก็ฟัง แล้วก็มี หลายเรื่องซึ่งโยม ซึ่งพระอาจารย์ ถามหลังจากที่สอนแต่ละบทเสร็จแล้วว่าคำถาม มีใครถามอะไรบ้างถ้าไม่มีโยมพระอาจารย์ก็จะบอกว่า ถามสิจะได้ตอบให้ตรงประเด็นให้ตรงกับความข้องใจของเราโยมฟังอยู่โยมก็ว่าโยม มีคำถามแต่ถามไม่ได้จึงก็เป็นพระคุณอย่างยิ่งที่พระอาจารย์เมตตามา โยมสำนึกในพระคุณเป็นอย่างยิ่งเพราะในพรรษาแล้วสุขภาพท่านไม่ดีแล้วก็ท่านอุตส่าห์มาก็เป็น เราก็เป็นบุญของ เพื่อนร่วมวิปัสสนาทั้งหลายด้วยที่มีพระอาจารย์อุตส่าห์มานะคะ ก็ ฟังอื่นโยมฟังมาหลายเรื่องมากบางเรื่องที่โยมฟังแล้ว มัน <laughs> จะ